โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรดลนภา กัลยาณมิตรไม้ และกัลยาณมิตร Quinn Kuehl เป็นประธานจุดประทีป ส่วนพิธีถวายทิพยมาลา บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรดอกเตอร์จุฑามาศสุขบันเทิง เป็นประธานถวาย จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตรมณฑาทิพย์ โชติยานนท์ กัลยาณมิตรเจนนิเฟอร์แมคโดเวล เป็นประธานทอดผ้าป่า พิธีถวายกองบุญคิลานะเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรสุวนีโจนส์ เป็นประธานถวาย พิธีถวายปัจจัยบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรฝนชูรัตน์ เป็นประธานถวาย พิธีถวายกองบุญข้าวสาร โดยมีกัลยาณมิตรชุลี จารุเสน เป็นประธานถวาย พิธีถวายกองบุญชำระหนี้สงฆ์ โดยมีกัลยาณมิตรมณฑาทิพย์ โชติยานนท์ เป็นประธานถวาย พิธีถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลา โดยมีกัลยาณมิตรลักษณาช่วงเปีย เป็นประธานถวาย พิธีถวายกองบุญเครื่องเสียงปัญจสิกขะ ทิพยสวรรค์ โดยมีครอบครัวบุญมากเป็นประธานถวาย พิธีถวายกองบุญท่อระบายน้ำมหาปุญญาภิสันทาน และพิธีถวายผ้าป่าสมทบมหาสังฆทาน หนึ่งหมื่น วัด เนื่องในวันคุ้มครองโลก โดยมีกัลยาณมิตรดอกเตอร์จุฑามาศสุขบันเทิงเป็นประธานถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกันทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ